นอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์เชิญเจ้าค่ะ
สวัสดีสวัสดีทุกคนนะ
เจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
ก็ หลายๆคน ก็ ยังมี นิวรณ์นะ ความง่วงเหงาหาวนอน ตรงนี้ก็ วิธีการแก้ไขง่ายๆเนาะ ก็คือมันต้อง มันต้องมีสมาธิแหละ มันมีสมาธิสมาธินี่มันเป็นเหตุใกล้ คือมีความสุขเนี่ย ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้ให้ให้ได้สมาธินะ ถ้ามีความสุขจิตจะไม่อยากฟุ้งซ่านไปอีกต่อไปคือถ้าคนเรามีความสุขเนี่ยจิตมันจะไม่ฟุ้งซ่านละ มีความสุขนะ แต่ถ้า บางทีเราปฏิบัติแล้วเราบังคับเกินไป มันก็ไม่ดี นะวิริยะมากเกินไป เพราะวิริยะกับสมาธิเนี่ยมันมัน มันต้องเสมอกัน เนี่ยมันต้องปรับสมดุลอินทรีย์อินคำว่าสมดุลอินทรีย์ก็คือว่า คือพละห้าเนี่ยมันต้องเสมอกัน ในการปฏิบัติ ก็หมายถึงว่า มี ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยไอ้ห้าตัวเนี่ย มันต้องสมดุลกันสติ มากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าสมาธิกับวิริยะเนี่ยมันต้องสมดุลกัน ถ้าวิริยะมากเกินไปมันก็เป็นการที่ มันเพ่งมันจดจ่อเกินไป มันก็ต้องมีสมาธิมามามาช่วย ไอ้ขั้นมีสมาธิมากเกินไป นะ มันก็จะ บางทีมันก็สบายสบายเกิดความเบื่อหน่ายไปเฉยๆมันก็จะ ต้องมีวิริยะเข้าไปช่วย เนี่ยมันเป็นการปรับก็ได้ปรับอินทรีย์ ศรัทธา กับปัญญานี่ก็ต้องเสมอกัน คือมันต้องสมดุล ในการที่เรามาฟังธรรมเนี่ย ในการปฏิบัติเนี่ย ห้องเงียบๆสถานที่สัปปายะใช่ไหมอากาศสบายๆสถานที่อะไรต่างๆนะ ตรงนี้ก็ ค่อยๆปรับไป แล้วก็สมดุลอินทรีย์ แล้วก็สำรวมอินทรีย์อีกอย่าง สำรวมอินทรีย์ก็คือ สำรวมตาหูจมูก ลิ้นกายใจเราเนี่ย ไม่ให้มันออกไปข้างนอกวอกแวกมากมาย นี่ก็คือการสำรวมอินทรีย์ เป็นอินทรีย์หกตัวนี้ อินทรีย์ห้าอินทรีย์หกนะ อีกข้อหนึ่งก็คือต้อง ทำให้มันสม่ำเสมอสม่ำเสมอไป เนี่ย สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง เนี่ยทำให้มันสม่ำเสมอ เวลาที่ พวกเรานี่นะถ้าสมมติว่าเราเข้าใจ รูปนาม กายใจนี้ตามความเป็นจริงของมันแล้วเนี่ย ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันบังคับไม่ได้มันไม่มีตัวตน เข้าใจว่ามันเป็นต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ กฎของ ความที่ต้องเปลี่ยนแปลง กฎของการที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริง กฎของการที่มันมีเหตุมีผล มีทุกข์มีสมุทัยมีเหตุแห่งทุกข์ กฎที่มันอิงอาศัยกันเกิดกันดับต่างๆนานา พอเราเข้าใจแล้วอ๋อรูปนามนี่มันอิงอาศัยกันเกิดกันดับอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรา การที่เราเข้าใจแบบเนี้ย เหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าใจธรรมะไปในระดับหนึ่งในระดับปัญญาที่เราเข้าใจในทางธรรม คือปัญญาแบบโลกโลกเนี่ยเข้าใจ จิตมันจะหยุดคิดเองนะ เนี่ย มาสเตอร์เนี่ยเคยมี คนในกลุ่ม เอฟ อาร์ จำไม่ได้ว่าใคร ก็มานั่งคุยกับมาสเตอร์สอบอารมณ์กันนี่แหละ ก็มาสเตอร์บอกให้ชัดเขาบอกมันไม่คิดแล้วอ่ะ เพราะมันเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าเข้าใจอะไร มันอัตตามก็ลดลง กิเลสตัณหาอุปทานก็ลดลง มันก็คิดน้อยลงอ่ะมันก็หยุดคิดเองอ่ะ มันเป็นอัตโนมัติอ่ะ นะ ใช้ให้คิดนะ มาสเตอร์บอกไหนลองคิดดิคิดดิ ก็ไม่รู้จะคิดเรื่องอะไรคิดไปก็ทุกข์คิดไปก็ทุกข์ ไม่ว่าจะ น้อมจิต เจตนาลงไปทางไหนทางไหนไหนมันก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะ เพราะเราเข้าใจธรรมชาติแล้วไงว่า ไอ้รูปนามเนี่ยการที่เราจะ ความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งต่างๆเนี่ย มันล้วนแต่ทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้น เขาก็เลยไม่คิด ไม่รู้จะคิดไปทำไมคิดไปก็ทุกข์ ทีนี้มันก็มีอยู่ตรงที่ว่า บางคนเนี่ยบอกว่ามีสติ เอ็ม เอ็น อาร์ ว่างทำงานด้วยความว่างอย่างนี้นะ เอ๊ะ ทำงานด้วยความว่างแล้วจะทำยังไง นะ ทำงานก็ต้องคิดใช่ไหม แต่คนเราเนี่ย สมมติว่าเราจะเดินไปห้องน้ำเนี่ย ต้องคิดไหม มันก็คิดแป๊บนึงนะมันเป็นการตั้งเจตนาครั้งแรกว่า เราจะเดินไปห้องน้ำ ซึ่งเจตนาตรงนี้ มันก็ไม่ได้มี ปัญหาอุปทานอะไร คิดว่าจะเดินไปห้องน้ำไม่เฉย แต่พอคิดเสร็จปุ๊บ ร่างกายมันทำงานของมันโดยอัตโนมัติสัญญามันทำงานของมัน ปึ๊บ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 ไปเดินไปเองอะไรเองโดยบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะ ขณะนั้นน่ะเรามีเวลา ที่จะมองเห็นจิตที่มันว่างจิตที่มันบริสุทธิ์อยู่จิตว่าง นะมองเห็นจิตที่มันสงบอยู่ ขณะที่เราฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมากๆมากๆลองดูเถอะจะฟุ้งซ่านขนาดไหนก็แล้วแต่นะ มันมีความเงียบความสงบอยู่ภายใน เนี่ย ขณะที่เราฟุ้งซ่านเนี่ยมันมีความสงบอยู่ภายใน ไอ้ความคิดที่มันเป็นขยะทั้งหลายเนี่ยนะ มันจะน้อยลง ถ้าเราเข้าใจ รูปนาม เข้าใจว่ารูปนามนี้ประกอบไปด้วย ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประกอบไปด้วยความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่ง ธรรมชาติที่รู้ เนี่ยเราก็เข้าใจ พอเข้าใจโอ้ยมันเกิดเกิดดับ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 เกิดเกิด ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้บังคับก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง มันก็เกิดความ เบื่อหน่ายขึ้นมา เบื่อหน่ายขึ้นมามันก็ จะไปคิดทำไมมันไม่รู้จะคิดเรื่องอะไรจะคิดทำไมคิดไปก็ทุกข์อย่างเงี้ย คิดไปก็ทุกข์คิดไปก็ทุกข์อ่ะไอ้ก็ไม่คิดดีกว่า ทีนี้มีเราลองไปใช้ให้คิดแต่ไม่คิดหรอกนะ เออ ไม่รู้จะยกตัวอย่างใครยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยมาสเตอร์เนี่ย นะก็ใช้ให้คิดคิดให้ทุกข์เนี่ยจะคิดยังไงให้ทุกข์ ก็เรามันรู้ทางไปแล้วอ่ะ อ่าคนใน เอ็ม เอส อาร์ เนี่ย คนเก่าๆที่ นะ ปฏิบัติได้ ในระดับที่ พอสมควรแล้วเนี่ยลองไปถามเขาดู ลองใช้ให้เขาคิด ใช้ให้คิดให้ทุกข์ให้ทีนี้อย่างเงี้ย ไม่มีใครคิดอ่ะ มามาเซอร์เชื่อเลยกันว่ามันไม่มีใครคิดไม่มีใครคิด ลองใช้คุณจะแต้มไปคิดเลยคุณแต้มช่วยคิดหน่อยค่ะคิดให้ทุกข์ ไม่มีคิดหรอก มีแต่ว่า จะหยุดความคิด มันหยุดไปเองแล้วมันหยุดคิดไปเองโดยอัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นออโต้พอมันเป็นอัตโนมัติ มันก็เห็นความว่างง่ายขึ้นเห็นความว่างง่ายขึ้นเห็นสัจธรรมง่ายขึ้น นะ มันก็เกิด เขาเรียกว่าเห็นความที่มันว่าง นะเห็นความที่แล้วมันจะเกิดญาณตัวนึง เนี่ยเขาเรียกยถาภูตญาณ ยถาภูตญาณตัวนี้มันจะเป็นญาณที่เห็นความจริงจริงๆเห็นจริงๆเห็นจริงๆที่ไม่ได้ว่าเห็นจากความคิดปรุงแต่งนะ แต่มันเห็นตามสภาวะจริงๆ ก็อันนี้ก็ อธิบายฟัง งั้นทุกคนก็ไปฟังคลิป รูปนามขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคืออะไร รูปเป็นยังไงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นยังไง มันก็ง่ายๆแหละนะธรรมะเป็นของง่ายๆนะธรรมะเนี่ยมันเป็นของง่ายๆแต่ว่าบางทีมันง่ายเกินไป ซะจน คนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างนี้ แต่การที่มันง่ายนี่แหละมันเลยกลายเป็นของที่มันยาก เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วไงอย่างเช่นเธอบอกให้โน้มความว่างเนี่ยบางคนยังโน้มไม่ไม่ไม่เป็นเลยนะ จะไปโน้มได้ยังไงเราคิดอะไรเยอะแยะมากมาย มันจะต้องมีกัลยาณมิตรที่มาบอก เพราะว่าจิตที่มันว่างเนี่ยมันอยู่ จิตเดิมๆของเราเนี่ยมันว่างอยู่แล้ว มันว่างอยู่แล้ว เพียงแต่เราคิดให้มันว่างๆมันมันมัน ให้คิดว่างๆก็ไม่ได้นะมันต้องไม่คิดมันถึงจะว่างในการที่เราเหลียวไปมองความว่างนี่หมายถึงว่า ขณะที่เราฟุ้งซ่านหรือขณะที่เราคิดอะไรก็ได้เราทำงานเราเดินนั่ง เนี่ยยืนนอนดื่มกินพูดคิดต่างๆทั้งหมด เนี่ยมันสามารถที่จะเห็นความว่างได้ตลอดเวลา และถ้าเราเห็นความว่างเนี่ยเราจะเห็นความที่มันวุ่นวายวุ่นวายมากขึ้นเห็นความวุ่นวายมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าความวุ่นวายทั้งหมดทั้งสิ้นมันเกิดจากความคิด เห็นความคิดที่มันวุ่นวายมากๆเราก็จะ หาวิธีการที่ว่าเอ๊ะความคิดมันเกิดมาจากอะไรเหตุปัจจัยมาจากไหน เพราะว่าอวิชชาเป็นต้นเหตุใช่ไหม หรือว่ามันมีอุปทานมี มีมีตัณหา สรุปแล้วไล่ไปเหอะในสายปฏิจจะเขาเรียกปฏิจจสมุปบาท คือมันอิงอาศัยกันเกิดเนี่ย อุปทานก็อิงอาศัย ตัณหาตัณหาก็อิงอาศัยเวทนาความรู้สึกไอ้ความรู้สึกก็อิงอาศัยผัสสะผัสสะก็อิงอาศัย อ่าอายตนะเกิดอายตนะก็อิงอาศัย รูปนามนามรูปนี้แหละใช่ไหม ไอ้นามรูปนี้ก็อิงอาศัย วิญญาณธาตุปฏิสนธิเข้ามา ไอ้วิญญาณธาตุก็อิงอาศัย สังขารปรุงแต่ง ปรุงแต่งทางกายทางวาจาทางใจนี่ขึ้นมา ไอ้สังขารมันก็อิงอาศัย อวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย คือความไม่รู้จริงไม่รู้ความจริงไม่รู้ว่าไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่มีอยู่จริง มันไม่รู้ว่ามันมันมันไม่รู้ว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นมายามันไม่มีอยู่จริงๆถ้ามันไม่รู้เสร็จเนี่ย มันก็ยึดมั่นถือมั่นของมันในตัวมันบังเอิญ ตัวเรานี่ก็ไปยึด ไอ้วิญญาณขันธ์ก็เรียกวิญญาณธาตุรู้ไอ้เราก็เป็นธรรมชาติที่รู้ไปรู้ซะอีกรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็ไปยึดมั่นถือมั่น เราต้องถอนความเห็นผิดว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันไม่ได้มีอยู่จริงๆกายใจเราเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันเกิดดับเกิดดับตามเหตุปัจจัยของมัน เนี่ย ไอ้ตัวขันธ์ห้าเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะ ไอ้ตัวที่ทำให้ทุกข์ก็คือความเห็นผิด ว่ามันเราไปยึดมัน เราไปยึดเพราะเราเห็นเพราะว่าเราเห็นผิด เราเห็นผิดเพราะเราไม่เข้าใจ ถ้าเราอยากจะเข้าใจเราก็ไปศึกษา รูปนามนี้มันเป็นยังไง นะ อ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยว คงไม่มีอะไรใครสงสัยนะเพราะว่าแต่ละวันรู้สึกว่าจะเก่งๆกันละก็ ฟังทุกวันนะนะ
อืม
แต่ก็พูดซ้ำไปซ้ำมานะแต่ก็อาจจะเป็นในแง่มุมต่างๆที่เอามาพูดมาคุย
อืม
ก็ให้ได้ความรู้กันวันละนิดวันละหน่อย นะก็ ขอให้ทุกคนสำเร็จนะ ทางโลกทางธรรมสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยมันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราทำอยู่ในระบบ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยทุกคนจะ สุขภาพกายใจแข็งแรงธาตุขันธ์ถูกฟอกทุกวันนะ แล้วก็ สำเร็จทางทางโลก และก็ทางธรรม อ่ะ สวัสดีทุกคนนะคุณจำเชิญ
น้อมนอบเจ้าค่ะ ทุกคนน้อมนอบกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน น้อมกราบมุทิตาจิต น้อมกราบเก็บกุศลเจ้าค่ะ แล้วก็ทุกคนมุทิตาจิตกับตนเอง เพื่อนๆเจ็ดสิบบ้าน แล้วก็โน้มกุศลเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันก่อนนะคะ